วันนี้เราก็มาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนะครับ ที่นี่เลยเมือง Tsushiura นะครับ อันนี้แปลว่า ชินะครับ แปลว่าอำเภอ แล้วก็ Tsushiura อันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การอธิบายนะครับ ข้อห้ามของที่นี่เนี่ย ป้ายเนี่ยว่าเขาห้ามอะไร อันนี้อ่านว่าซากานะ ซึริคินชิคุอิกินะครับผม ก็แปลว่าเขต ห้ามตกปลานะครับ ก็ ในบึงของสวนสาธารณะแห่งนี้ก็จะห้ามเฉพาะเขตเนี้ครับ ที่มีป้ายสีแดง คือ ห้ามเขตนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย คือเขาไม่ได้ห้าม ก็ คนญี่ปุ่นเขาก็จะมาตกปลารอบๆตรงนี้ได้ ก็ไม่แปลกใจนะครับ ถ้าเข้ามาลึกๆก็จะเห็น อันนี้จะเป็นจุดด้านหน้านะครับ ทางเข้า แล้วก็มีที่จอดรถ ของสวนสาธารณะแห่งนี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีพวกเป็ด ไก่มากมายนะครับ ให้เลือกสรรนะครับ ว่าจะ กินตัวไหนนะครับ ก็เลือกได้เลยครับ เลือกจับได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ